มาใกล้ๆอีกดิ มาใกล้ๆอีกดิ เอาเฮ้ยเพื่อนกูแตก
เนี่ยแตกแล้ว เนี่ย
เอ้าโดน
เอาโดนเฉย
สวย ไปใครจะไปกลางก็ไปกูอยู่กับเพื่อนกูดีกว่า เอาแม่งดิ ตันอีกที
ตัน
ตันเอ้ย มึงโดนกูบอกเลยอยู่ข้างล่างอ่ะเอ้าแล้วมีใครอยู่ล่างแล้วจีนจะอยู่ล่างหรือเปล่าเอ้ยเซนหน้าเหรอ เซนหน้าก็เซนหน้าเหอะ เซนหน้าก็เซนหน้าเหอะเซนหน้าก็เซนหน้าเหอะเซนหน้าก็เซนหน้ามึงไปไหนมานี่มานี่มานี่โดนตันอีกที
เฮ้ยไปไหนน้อง
มามึงไปไหนมานี่
ไปกับพี่ไปกับพี่ กลับบ้านละ
เอามันขาบอมดิเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เกือบโดน เอาแม่งเลยนะไม่ต้องสนเลยนะถ้ากูดึงโดนเอาเลย ไอตัว ปอมนะเอ้ยคลิปหมดคลิปหมดฮัลโหล
เออกินบอดไว้
อ้าวไอ้ ห้าวเหรอมึงอ่ะห้าวเหรอมึงอ่ะห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ เอ้ยห้าวเหรอมันกูแตก เอาเฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ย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 โดนว่ะเฮ้ย อ่ะกูแทงให้อยู่อาร์ตกูแทงให้อยู่รีบแล้วรีบเอา
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เออสวย
หมดแล้วหมดตี้ อุ้ย
คุณบังอาจมาอันติใส่ผมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมึงห้าวเกินไปแล้ว ห้าวเกินไปแล้วกูเอาคาป้อมเลย เอ้ยมันรอดว่ะเฮ้ยไม่นะ
อ๋อ
เหี้ยตัวขาด มังกรตัวขาด
<laughs>
รู้จักมหากาพย์CC เปล่า
ไม่ฆ่าในป้อม และ
โอ้โห
มันได้ใจเลย
โอ้ shit แตก มึงอยากตายหรือไงสมอลเดอร์มึงอยากตายเหรอ เฮ้ยพวกมึงอยากตายกันเหรอ ฮะพวกมึงอยากตายกันเหรอ
เฮ้ยดึงดึงอีก โคตรเกลียด
โอ้ my god bro เอาไอ้นี่มันห้าว
ไปไหน
ฮึบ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 
เฮ้ย7 วิ7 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 วิ
โอ้ยชกแกตเลยนะเว้ย3 2 1 let's go โอ้ย
โอ้ยเนี่ย
ไอ้กูยิงตายก่อนเฉยเลยเว้ย
โอ้ มันยังไม่ทันลงเลย